เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจพอเพียง มีมานานมากนะครับ ในหลวงท่านเอ่ยไปเอ่ยมา สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ มาพูดเข้าหูคนไทยหน่อยมากหน่อยปี สองพันยี่สิบเอ็ด พูดจนปากแฉะปี สี่สิบ ครับ ฟองสบู่แตกนะครับ รู้กันทั้งประเทศเลยทีนี้นะครับ จริงๆ เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจพอเพียงไม่จำเป็นต้องเป็นเกษตรกร เป็นอะไรก็ได้
ห้าไร่อาจจะหนึ่งไร่ก็ได้หนึ่งงานก็ได้นะคะสองไร่สามไร่คือขึ้นแต่เราจะอยากทำบางคนโอ้สิบห้าไร่ทำไม่ไหวนะคะทำไม่ไหวขี้เกียจก่อน เริ่มจากเล็กๆแต่เราได้ประโยชน์มากที่สุดเราก็เลยให้ผสมผสานแต่เราก็ปลูกในอัตราส่วนเหมือนกันใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์เหมือนกันกับทฤษฎีใหม่แต่ย่อลงนะคะทางเหนือหนึ่งงานเขาเลี้ยงลูกจบปริญญาตรีหรือต่อโทได้ในพื้นที่หนึ่งงานก็จะเลี้ยงหมูตัวหนึ่งนะคะที่พี่ไปดูงานมาเลี้ยงไก่อยู่ห้าตัวอ่ามีไข่กินมีเนื้อให้นะคะมีนาข้าวเล็กๆนะคะเพราะว่าเขาจะปลูกไปเรื่อยๆจะเป็นข้าวที่เราที่เก็บเกี่ยวได้บ่อยนะคะหลังจากหมดข้าวตรงนั้นก็จะปลูกต่อมีโรงสีเล็กๆนะคะโรงเล็กๆสามารถเก็บ ตลอดเวลาแล้วก็ขายใครจะไปรู้พื้นที่แค่นั้นนะคะสามารถส่งตัวเองเรียนได้นะคะอย่างสบาย มันอยู่ที่เรานะคะเดี๋ยวเราไปดูโซน
เฮ็ดแล้วมันต้องได้ เขาก็บ่ได้คิดแบบนั้นคนตะกี้บ่คือเดี๋ยวนี้ แล้วผมก็มาเช่าดินเขา ปีนึงครับปีละห้าสิบบาทครับ เขาจะถางเท่าไหร่ก็ถางเลย ผมก็มาเฮ็ดสมัยนั้นเฮ็ดสวนปอ เฮ็ดสวนปอปลูกปอปลูกนี้แหละหมายความว่า ได้เงินตัวนั้นมาแล้วผมก็ซื้อเอาที่ตัวนั้นที่ยี่สิบไร่ ผมซื้ออยู่พันสองครับ ยี่สิบไร่
เธอเห็นขอบฟ้านั้นไหม สักวันจะพาเธอไป บนทางที่มีบางทีก็หกล้มไม่เป็นไร มีเธอเป็นเพื่อนร่วมทาง จับมือเคียงข้างไม่ห่าง แค่นี้ก็พอชีวิ ตก็มีครบแล้วทุกอย่าง อู้ทำทุกวันที่มีงดงามด้วยกันเชื่อวันดีๆ
เอาไข่ออกมานะครับ เอาไข่ออกมาแล้ว
มันจะรออยู่ที่ปลายทา
ตัวผู้ก็จะถือหน้าที่รับไข่มาเพื่อเพื่อหมุนกลับมา
ง
สู่ไข่เอาไว้ในปาก
แค่เธออยู่ข้างๆ
ครับ แล้ว วันที่
ก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่า
นะครับ เราเอาขึ้นมาอีกทีประมาณเกือบสิบห้าวัน
เธอทำให้ถนนคือฉันสวยงาม
ตอนนี้ส่วนมากแล้วมันจะอยู่ในระยะที่สี่
ในวันที่เราเริ่มเดินทางแค่เพียงมีเธอเดินกับฉันข้างๆก็ทำให้โลกนี้ นั้นสดใส สวยงามไปทุกอย่าง ที่นี่คือโลกอีกใบ ที่นี่จะไม่มีใคร แค่เธอกับฉันที่รู้ว่าโลกนี้ เป็นยังไง อู้ทำทุกวันที่มีงดงามด้วยกันเชื่อวันดีๆมันจะรออยู่ที่ปลายทาง แค่เธออยู่ข้างๆ ก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้ถนนคือฉันสวยงาม ในวันที่เราเริ่มเดินทางแค่เพียงมีเธอเดินกับฉันข้างๆก็ทำให้โลกนี้ นั้นสดใส สวยงามไปทุกอย่าง
พวกเราได้ทำการศึกษาจาก ศูนย์พัฒนาภูพานนะคะ เราก็จะสังเกตได้ว่า ทางศูนย์เองก็นำแนวคิดทฤษฎีเหล่านี้นะคะ มาประยุกต์ใช้และนอกจากนี้นะคะ ก็จะมีเกษตรทฤษฎีใหม่ จะเป็นการ ปลูกพืชนะคะ แบบที่แบ่งเป็นนาข้าวสามสิบ สามสิบ สิบนะคะ ที่เราได้ยินกันบ่อยๆนะคะ
นี่มันคือการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะ คือแบบว่ากลุ่มเรานะคะมีทั้งหมดแปดคนนะคะในการวาดภาพนะคะ เราต้องมัดมือกันทั้งสองข้างนะคะ ถ้าจะมานั่งอยู่ข้างเดียวกันมันคงจะทำได้ลำบากยากมากขึ้นนะคะก็เลยว่าต้องบริหารทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูง สุดวาดทั้งครบให้ทุกด้านเลยค่ะใครอยู่ข้างบนก็วาดข้างบนใครอยู่ข้างล่างก็วาดข้างล่างนะคะอ่าเรามาอ่าเรามาเริ่มเข้าเรื่องกันเลยนะคะคือนะคะอันนี้เป็นเศรษฐกิจพอเพียงนะคะเอ่อเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะมีแบบทั้งแบบผสมผสานนะคะตรงนี้นะคะจะเป็น อ่าอย่างอย่างอย่างเมื่อวานนะคะที่เคยเห็นจะมีแบ่งแบ่งส่วนออกเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ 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 แล้วก็
ว่าอากาศบ้านเรานะฮะไม่รู้ว่าจะตกตอนไหนนะฮะตกตามไม่ถูกตามฤดูกาลนะฮะอาจจะเกิดน้ำท่วมหรือว่าภัยแล้งก็ได้นะครับ เราก็ต้องจำเป็นละครับ ต้องมีอ่างเก็บน้ำเนาะนะครับมี
สวัสดีครับ ผมนายคุณาธร ธนพคุณ อยู่คณะวิทยาศาสตร์ มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ผมมาโครงการนี้มีความรู้สึกยินดีมาก เพราะได้เดินตามรอยเท้าของพ่อ และได้แนวคิดใหม่ คือเศรษฐกิจพอเพียงสร้างธรรมชาติ ถ้ามนุษย์ทำลายธรรมชาติ ธรรมชาติจะเรียกคืน ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวณัฐฐานพเก้า เป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครนะคะ ค่ะสำหรับค่ายนี้นะคะทำให้ดิฉันได้รู้ว่าพ่อหลวงของเราได้ทรงงานหนักเพียงใด กว่าจะได้โครงการแต่ละโครงการมานะคะ ซึ่งโครงการแต่ละโครงการสามารถช่วยให้พสกนิกรชาวไทย ได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น อย่างเช่น โครงการเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ ที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ สุดท้ายนี้ดิฉันขอสัญญาว่าจะปฏิบัติตามคำสอนของพ่อหลวง และจะเป็นลูกที่ดีของพ่อหลวงตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายนิรันดร์สุดชัยยา นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตขอนแก่น คณะวิศวกรรมศาสตร์ ค่ายเรียนรู้และเผยแพร่โครงการในพระราชดำริ เป็นเวทีที่ทำให้พวกเราผู้นำนักศึกษา ทุกมหาวิทยาลัยทั่วภาคอีสาน ได้มาศึกษา เรียนรู้ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ โครงการของพระองค์ท่านมากกว่า สามพัน โครงการ ล้วนจะเป็นแนวทางที่จะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเราดีขึ้น เราไม่จำเป็นที่จะต้องทำทุกอย่างที่ท่านทำ เพียงแค่รู้จักคำว่าพอเพียง ไม่ทะเยอทะยานเกินตน และใช้ชีวิตตามหลักทางสายกลาง ผมเชื่อว่าต่อไปชีวิตความเป็นอยู่ตามท้องไร่ท้องนาบ้านเรา ก็จะมีความสุขอย่างแท้จริงได้ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลลิตา สิมศิริวัฒน์ เรียนคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาขาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ดิฉันซาบซึ้งและดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเรียนรู้ค่ายเรียนรู้ และเผยแพร่ในโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพราะทำให้ดิฉันสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต เป็นทางสายกลาง และรู้จักเศรษฐกิจพอเพียงที่ยั่งยืนขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ กระผมนายนรินทร์ชัยมณี กำลังศึกษาอยู่สาขาวิชาคณิตศาสตร์ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครครับ กระผมซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีต่อประสงค์นิกรชาวไทยครับ หลังจากที่กระผมได้เรียนรู้ ค่ายเรียนรู้และเผยแพร่โครงการพระราชดำริ กระผมซาบซึ้งและดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้เรียนรู้โครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไม่ว่าจะเป็นปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หรือโครงการมากกว่า สามพัน โครงการ ตลอดที่พระองค์ท่านขึ้นครองศิริราช ครับ ผมจำได้ว่าจะมีทฤษฎีหนึ่งที่พระองค์ท่านได้ให้ข้อคิดไว้ สาม ข้อคือ หนึ่ง ไม่ติดตำรา สอง ไม่พึ่งพาคนอื่น สาม ไม่ใช้เทคโนโลยีที่ไม่เหมาะสมกับตนเอง ครับ สุดท้ายนี้กระผมอยากจะเชิญชวนประชาชนชาวไทย ให้หันกลับมาเดินตามรอยเท้าพ่อ และหันกลับมาใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ครับ ผมไม่รู้ว่าพ่อของพวกคุณคือใคร แต่ผมรู้ว่าพ่อของคนไทยชื่อภูมิพลครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกิติยาลาบุญมา นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม จากการเข้าค่ายเรียนรู้เผยแพร่โครงการพระราชดำริ ดิฉันรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ และน้ำพระทัยที่เปี่ยมล้นในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตลอด หกสิบห้า ปีที่ผ่านมา พระองค์ทรงงานหนักไม่เคยหยุด เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่พสกนิกรชาวไทย ในฐานะที่เราเป็นพสกนิกรชาวไทย เราควรทำความดีโดยการน้อมนำเอาพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาใช้ในชีวิตประจำวัน และถ่ายทอดแก่ประชาชนต่อไป ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับกับผม นายวัชระแช่มชื่น นักศึกษาจากมหาวิทยาลัย ราชภัฏสกลนคร ครับสำหรับค่ายนี้ ค่ายเรียนรู้และเผยแพร่โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการนี้นะครับทำให้ผมได้รู้จักความรู้อย่างมากมายทำให้ผมได้รู้จักคำว่าพอเพียง เพราะถ้าคนเรารู้จักคำว่าพอเพียง คนเราก็จะมีความสุขในชีวิตครับ สุดท้ายนี้ผมดีใจมากเลยที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย ได้เกิดใต้ร่มพระบารมีของพระองค์ท่าน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวศิริรัตน์ ศรีสวัสดิ์ นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม คณะเทคโนโลยีการเกษตร สาขาพยาบาลศาสตร์ ความรู้สึกที่ได้มาในค่ายของโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งสร้างความสุขและรอยยิ้มให้กับพี่น้องชาวไทยเรื่อยมา ค่ะ ค่ายนี้ก็เป็นอีกค่ายหนึ่งที่ได้เผยแพร่โครงการพระราชดำริ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเวที ได้ทำให้พวกเราลูกหลานชาวอีสานได้มาศึกษาเรียนรู้ พระราชกรณียกิจและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ดิฉันเชื่อว่าทุกคนที่ได้มาในค่ายนี้จะน้อมนำโครงการพระราชดำริของท่าน เพื่อสร้างความสุขให้กับพี่น้องชาวไทยสืบต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ